ไหนใครว่าแมงกะพรุนไม่มี นี่ไง ดู ดู อันนี้ แมงกะพรุน ใส่ไข่ดาว ไข่ดาวลูกขนาดนี้เป็ดรับรองตูดแหก
ค่ะเดี๋ยวลองเอาไปกิน
นี่เราก็ต้มน้ำเดือดนะครับ ตอนนี้ก็เทแมงกะพรุนไปเลย ว้าว ครับ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนของขาแมงกะพรุน